ค่ะ สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาเห็น คลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคน นะคะ วันนี้หัวข้อที่ทำก็คือ ใครที่กำลังหลงรักคุณ เขามีใจให้คุณไหม ใครที่กำลังหลงรักคุณ เป็น question mark เลยเนาะ เขามีใจให้คุณไหม เอ๊ะ เรามาฟังกันสิ ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะ ใครกันที่กำลังหลงรักคุณ เขามีใจให้คุณไหม เป็นพลังงานภาพรวมแรนดอมค่ะ เล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆน้องๆแม่ๆพ่อๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ในไทยในต่างประเทศ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านหรือ อเมริกา ฝั่งตะวันตก <laughs> ฝั่งตะวันออก หรือที่ไหนก็ตามนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์หรือดวงสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรกัน จักรวาลสรรสร้างให้คุณได้มาเจอคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์มาตลอดเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอคนเดิมคนนี้ตลอดนะคะ แม่หมอก็จะมี หัวข้อดีๆ หรือแรนดอมดีๆมาให้ทุกคนฟัง ก็อาจจะมีแซวบ้างเล่นกันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> อยากให้ทุกคนไม่เครียดนะ เพราะทุกคนชอบเครียด เพราะทุกคนอะผ่านเรื่องผ่านปัญหาอะไรมาเยอะแล้ว เราอย่าไปเครียดมันเนาะ รับพลังงานดีๆยิ้มรับก่อน แล้วก็บอกแล้วนะ เน้นย้ำดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วัน 12 ราศีเลยจ้า ใครที่กำลังหลงรักคุณ เขามีใจคุณไหม คนนี้นะบอกได้เลยนะ เป็นคนที่แบบ ฟอร์มเยอะจัดๆอ่ะ จริงๆนะคนเนี้ย ฟอร์มเยอะ อีโก้เยอะ แล้วก็ มีสิ่งที่ตัวเองแบบ ปกปิดเยอะ มีความลับเยอะ นะคะ แล้วเป็นคนที่ถ้าพูดก็พูดเลย ถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลยนะ ใช่นะคะ ถ้าพูดก็พูดเลย ถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลยนะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่อารมณ์ร้อน ถ้าเปรียบก็เหมือนคนธาตุลม กุมเมถุนตุลก็จะร้อนนะคะ ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเป็นคนเท่นะ เป็นคน smooth เป็นคนเท่นะ เป็นคนมีกิมมิคในการไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวที่ เป็นแบบเท่ๆนิดนึงอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็รวม part ไปถึงตัวเขาเนี่ยชอบ อะไรที่มันเป็น เงียบๆสงบใช่ไหม เพราะเขารู้สึกว่า ถ้าเขาได้อยู่กับท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบหรือกับใครสักคนที่รู้สึกว่าฮีลใจเขาอะกุมหัวใจเขาได้อะเขาจะรู้สึกดีมากๆ แล้วมันจะมีไม่กี่คนนะคะที่ ได้เข้ามาในชีวิตเขาแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา เพราะตัวเขาเอง ก็ยังเป็นคนที่ คือเขาจริงๆอะเขามีความสดใสความร่าเริงความสนุกสนาน อยู่ในตัวนั่นแหละแต่เขาต้องนิ่งมีภาพนิ่งเขากับคุณเนี่ยจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันก็ได้หรือจะเป็นคนในกลุ่มเดียวกันเป็นคนที่คุยกัน หยอกกันไปหยอกกันมาเนี่ยก็ได้หรือต่างแดนเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยชัดเจน นี่แหละค่ะเขากำลัง มีแบบพิจารณาในคำพูดหรือ กำลังสังเกตพฤติกรรมของคุณคู่รักคุณนะกลับมาตกหลุมรักคุณก็ได้ นะคะส่องคุณอยู่ตลอดเนี่ยคนคนนี้นะ สามีภรรยาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยทำไม ช่วงนี้ภรรยาเราสวยจังเลยสามีเราดูหล่อเท่จังเลยอะไรเงี้ย เนี่ยมันเหมือนเป็นความรู้สึกกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งอะตัวเขานะแต่ก็เป็นคนกวนๆนิดนึงนะคนคนนี้นะปากแซ่บแซ่บมาก นะชอบแบบเขาจะไม่ชอบ เขารักความยุติธรรมมากๆนะคนคนนี้นะเขาชอบการใส่ใจและดูแลคนอื่นแต่จะด้วยอารมณ์ สภาพความเป็นอยู่หรือตัวเขาเองเขาก็อาจจะเป็นคนที่ โผงผางนิดนึงพูดตรงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้นะ แล้วถ้าเงียบก็นิ่งไปเลยนิ่งจนน่ารำคาญหงุดหงิดไปเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะนะคะ <laughs> ทำงานเก่งมากเนาะ อะทำงานเก่งมากดูดิ คือเขาเป็นคนระเบียบเรียบร้อยนะ ถึงเขาจะเป็นคนตรงนะหน้านิ่งนะเอาแต่ใจนะอีโก้เยอะนะแต่เขาเป็นคนระเบียบเรียบร้อยนะ ดูเหรียญที่เรียงกันตามสิ อะไรเสร็จแล้วเขาก็วางไว้เขาเรียบร้อยกว่าคุณอีกอะคนคนนี้นะ คนนี้นะจะเป็นคนที่กำลังหยอกคุณอยู่ก็ได้นะ หยอกไปหยอกมากระเซาเย้าแย่หรือคุณหยอกเขานี่แหละค่ะ เขากำลังเล็งเป้าหมายมาที่คุณหรือกำลังที่จะ อยากจะดีลกับคุณอยู่แดนไกลได้ไหมได้นะคะ อยู่แดนไกลได้แล้วเป็นคนที่ทำงานเก่งปากแซบเอาแต่ใจอีโก้อยากพูดพูดไม่อยากพูดก็แบบชัตดาวน์ไปซะอย่างนั้นอะ <laughs> เออ แล้วพลังงานแต่เขา ที่บอกไงว่าแต่เขาแบบทำงานเก่งเนาะดูดิ ตอกแบบ คือฉันไม่กลัวอะไรประมาณเนี้ย ไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าจะทำก็ทำเลยไม่ได้แบบ มีสิ่งที่มันอยู่ในใจหรืออะไรที่มันมีอะไรเรื่องที่มันซับซ้อนมากเขาเป็นคนมีการวางแผนมีแพลน ชีวิต มีการดำเนินงาน มีสิ่งที่เขาเหมือนตัวเขาก็วางแผนไว้อะว่าชีวิตเขาอะจะต้องทำยังไง step 1 step 2 step 3อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะบอกว่าตัวเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ยุ่งยากกับชีวิตมาก แต่ตัวเขาเองอะอยากที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จกับชีวิตเนาะ ไอ้ทางด้านเรื่องความรักอะเขาก็เคยผ่านมาแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่พอเขามาเจอคุณเขารู้สึกดี คุณก็เหมือนคน ที่ เหมือนแม่เขาไหมหรือเหมือนคนในครอบครัวเขาหรือพี่เขาอะไรเงี้ย คือเขาคิดแบบนี้นะก่อนหน้านี้นะเขาก็พิจารณา เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกกับคุณมากนะคนคนนี้นะที่คุยหรือที่ดีลกันเนี่ยหรือที่คุณกำลัง คุยกัน รู้กันเพียงแค่สองคนเป็นความลับในใจ แต่คุณรู้ไหมว่าเขากำลังตกหลุมรักคุณ เพราะว่า เขาตกหลุมรักความดีของคุณ หรือเขาตกหลุมที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าถึงไม่ได้ยาก นะคะไพ่เจ้าชะตาของเขาก็คือเนี่ยที่เห็นเนี่ยอารมณ์ร้อนนะทำงานเก่ง ถ้าใครที่อยู่ในตกชาวราศีพฤษภกันมังกรหรือเมษ กุมเมถุนตุลเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะบุคลิก แบบนี้นะคะทำงานเก่งนะช่วงนี้ทำงานเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าใครมีเขาเป็นลูกน้องเนี่ยเขาจะเป็นคนที่โอ้โหมีศักยภาพที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะคนที่ เขามีใจให้คุณหรือเขาแอบ ซ่อนความรู้สึกเขาไว้เนี่ยก็ปากหนักขนาดนี้จะไม่พูดยังไงแต่ถ้าหึงอ่ะ เขาก็จะหึงคุณเลยนะคนคนนี้นะเนี่ย นะคะคุณนะทำไมเขาถึงแบบหยุด คือมันไม่มีคำว่า ไม่หยุดจ้องมองคุณไม่ได้เพราะว่าตัวคุณอะ บอกได้เลยว่าตัวคุณก็เป็นคนที่ มีมุมที่น่ารักแล้วก็สดใส นะเนี่ย หนักแน่นแล้วก็ดูดิการแต่งตัวสไตล์ของคุณมันเหมือนมันถูกอกถูกใจเขาเหลือเกิน นะคะการแต่งตัวสะอาดสะอ้านผิวพรรณ ผ่องเป็นยองใยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบ คือไม่มากไม่น้อยจนเกินไปอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ที่มันเป็นเหมือนแบบคนคนนี้นะเขาก็จะมองตั้งแต่หัวจนเท้าแต่เขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้อะไรเขาจะมองเอ้ย คุณถึงคุณจะเป็นคนที่ ดูโกกะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ละเอียดนะในการแต่งตัวมี smooth อะ มีสิ่งที่เขาชอบอะการแต่งตัวมันก็เป็นพลังงานดึงดูดให้คนมองเช่นกันนะคะ เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันสิ่งเล็กๆเขาเรียกว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักที่บางคนเขาไม่ได้มองบางคนก็ไม่ได้มองหรอกแต่งอะไรกันแต่เขาเป็นคนที่ละเอียดเอาง่ายๆนะคะถึงเขาจะมีอีโก้หรือมีกำแพงแล้วกัน เขาชอบคนแต่งตัวสะอาดหรือเขาชอบคนที่แต่งตัวถูกกาลเทศะแล้วคุณก็ อยู่ใน part นั้นที่เขาตั้งมาตรฐานไว้นะคะคนคนนี้นะถ้าเขาอยู่แดนไกลเนี่ยถ้าเขาเป็นคนต่างชาติเนี่ย เขาชอบ คุณในที่คุณเป็นคุณแล้วก็เป็นคนที่วางตัวดี นะคะ วางตัวดี คุณมีอารมณ์ขันที่จะแย่เขาอยู่ตลอดอย่างเงี้ยเขาก็ชอบนะเอาจริงๆนะคะ คู่รักบางคู่ตอนนี้นะ สามีคุณภรรยาคุณกลับมากระชุ่มกระชวยแหมจีจ๋าหวานอ๋อหวานหวานกันมากขึ้นใช่ไหม เหมือนคุณกับแฟนคุณหรือคุณกับคู่ชีวิตคุณเนี่ยขาดความรักใช่ไหม มันเป็นในรูปแบบอารมณ์แบบ feel ขาดความรักขาดคนเข้าใจหรือสนใจหรือดูแลกันและกัน นะคะใน feel แบบนี้แล้วก็ มันเหมือนแบบเป็นการเฝ้ารอคอยอ่ะเนี่ยธาตุดินนะขึ้นนะหนักแน่นอยู่ตรงนี้นะกำลังเฝ้ารอคอยใครสักคนหนึ่งใครบางคนที่กำลังเข้ามาเขากำลังแบบ หลงรักคุณมีใครกำลังหลงรักคุณแล้วก็กำลังที่จะมาพิชิตใจคุณหรือเขาอะมีใจให้คุณไหมอะบอกได้เลยว่าจากแรนดอมเนี่ยกำลังค่อยๆเปิดเผยใจไปเรื่อยๆกำลังค่อยๆเปิดเผยในความรู้สึกในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะช่วงบริบทตรงนี้เพราะเขารู้สึกว่าเขามันอยู่คนเดียวไม่ได้อะมันไม่สนุกเลยอะ มันไม่มีความสุขเลยมันอยากที่จะมีใครเข้ามา เพื่อที่จะพิชิตใจเพื่อที่จะถนอมใจกันไปเรื่อยๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเหงาจังเลยเนาะถ้ามีคนเข้ามาเคียงข้างหรือมีใครเข้ามา ในช่วงตรงนี้ก็มันก็น่าจะดีกับตัวเขามากๆเขาไม่เคยคิดว่าตัวคุณอะเป็นปัญหาและอุปสรรคกับเขาเขาคิดว่าคุณอะคือคนที่เขาต้องการหรือคนที่เขาแบบอยากที่จะใช้ชีวิตด้วยหรือร่วมด้วยอยู่ตลอดเวลาคุณคือคนที่เขาตามหาคุณคือคนที่เขารู้สึกว่า เขามีความสุขมากๆที่ได้เจอคุณที่ได้พบคุณที่ได้เจรจาหรือที่ได้แชร์ในสิ่งที่เขา ไม่ได้พูดออกไปอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ เก็บเงียบซ่อนเร้นในความรู้สึกภายในใจ แล้วก็เป็นความรู้สึกของคนที่มีความรัก เกิดขึ้นนะคะมีความรักเกิดขึ้นแล้วก็มีความต้องการเกิดขึ้น ในแบบบริบทที่มันเป็นเนี่ย เขาก็รู้ว่าบางทีบางมุมที่เขาเป็นเนี่ย มันก็จะเป็นมุมที่มันเหมือนแบบนิ่งๆใช่ไหมเป็นมุมนิ่งๆที่สะท้อนเข้าหาคุณ เขาหลงรักคุณนะเขามีใจคุณไหมอะแน่นอนค่ะจากแรนดอมเนี่ย มันเป็นคำถามที่ปลายเปิดนะเขามีใจให้คุณค่ะเขาหลงรักคุณเขามีใจให้คุณ นะคะมากเลยแต่เพราะความปากแข็งทำงานเยอะมีข้ออ้างนู่นนี่นั่นสารพัด นะคะก็คนที่ไม่ได้อย่างใจคนนี้แหละค่ะเขากำลังเล็งคันศรมาที่คุณปึ้ง นะคะเล็งมาที่คุณว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีความรู้สึกแบบเนี้ย เกิดขึ้นกับคุณนะเขามีความรู้สึกความต้องการถึงทางด้านเรื่องความรัก กับคุณจริงๆเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเขาอะ หรือตัวคุณอะ จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณกับเขาอะ ไม่ดีนะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนสอง <laughs> บุคลิกสองอารมณ์อะไรเงี้ยเขาก็รู้นะว่าคุณเป็นคนน่ารักอะแล้วก็เป็นคนสดใสคนหนึ่งนะคะ The High Princess ก็คือผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีเห็นไหมถือคัมภีร์โตราเห็นไหมเนี่ยแต่งชุดเนี่ยเห็นไหมความอ่อนหวานความนุ่มนวลของคุณอะมันช่างเย้ายวนใจหรือโดนใจเขาเหลือเกิน นะคะเขาไม่คิดที่จะหยุดมองนี่คือเสน่ห์ปลายจังหวะของคุณแล้วก็ สิ่งที่เขาหลงใหลคุณก็คือคำพูดและการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ของคุณ การอยู่กับเพื่อนการอยู่กับคนในสังคมรอบข้างธรรมชาติของชีวิตของคุณ นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะโอ้โห มันไม่มีแบบ part ที่จะ ทำให้เขาหยุด หันเหมามองคุณ มันไม่มีอะที่ว่าเขาจะมองคุณไม่ได้ โอ้แล้วนี่ก็คือเนี่ยเห็นไหม Nice also ก็คือใจที่เขาเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรแล้วต้องแน่ใจพอเขานึกถึงคุณทีไรเขาก็จะรู้สึกมีรอยยิ้มเห็นไหมใบหน้าเนี่ย ใบหน้าผู้ชายคนนี้เขามีรอยยิ้มนะ แล้วก็ อีกมือหนึ่งก็ถือดาบไว้ด้วยอารมณ์ข่มอารมณ์ความคิดถึงไว้ นะคะอยากที่จะทักทายเลยแหมจะทักทายยังไงดีเนาะอะไรเงี้ยจะใช้ ก็เขาก็ไม่เก่งก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นทางด้านเรื่องความรักขยายความก็คือไม่เก่งหรอกนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะเก่งเขาก็เจอสิ่งที่มัน เหมือนแบบไม่มีความสุขมาเนาะเขาก็อยากจะใช้แบบมันที่มีความสุขมากับตัวเขาเองด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ไม่ได้ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับตัวเองเยอะปิดกั้นปิดเงียบความรู้สึกไว้ แล้ววันนี้มันได้เจอคนที่ถูกใจแล้วอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาหลง รักคุณในแบบฉบับที่คุณเป็นคุณ นะคะแล้ว ยิ่งตัวเขากับคุณน่ะได้คุยกันมากขึ้นได้สัมผัสถึงความรักแบบความใจดีของคุณมากขึ้นเขาก็เลยตกหลุมรักเลยเขามีใจไหมมีใจ แต่เพียงเพราะว่าบางทีด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานหรือ อะไรก็แล้วแต่ธรรมชาติของเขาเขาอาจจะแบบยังไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รับทราบก็ได้มีธาตุลมเยอะธาตุลมเนาะ กุมเมถุนตุลช่วงนี้เขาก็จะเหมือนแบบ ข่มอารมณ์ไว้อะ เขาเจอเกี่ยวกับปัญหาค่อนข้างเยอะๆมากๆในที่ทำงานหรือสถานที่ของเขา เขาก็อยากจะใช้ชีวิตแบบให้มันเป็นธรรมชาติของเขา ให้ดีที่สุดแล้วเขาคิดว่าตัวเขาอะ มีอะไรที่ทำได้อีกเยอะมากๆนะคะได้อีกเยอะมากๆแล้วก็อยากที่จะ ฝาก ถ้าคุณมาดู random เนี่ยคืออยากที่จะฝากแบบ ให้คุณได้รับรู้ว่าคุณน่ะคือคนของเขาแล้วนะในความรู้สึก นะคะในความรู้สึกเขาคนนี้อยู่แดนไกลมันก็ใช่คนที่คุยดีลนี่แหละค่ะ คนที่ ทำให้คุณกระชุ่มหัวใจได้ทุกวันนี้ก็ได้แล้วคุณก็เป็นความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบ ผู้ใหญ่คุยกันอะ มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตคล้ายๆกันนะคะมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตคล้ายๆกันอะ มาเช็คพลังงานนิดหนึ่งสินะคะว่า พลังงานความรักอะ ทั้งคุณและเขาอะทำไมเขาถึงได้แบบถึง มองว่าคุณอะเป็นคนที่แบบคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วก็คิดถึงคุณ เขามีใจไหมนะโอ้ เขาเหมือนตัวเขาอะในทางด้านเรื่องความรักของเขาอะ เขา ไม่ได้เจอความรักที่มัน สวยงามอะมาไง เขาก็เลยรู้สึกว่าการเปิดใจของเขาอะมันจะไม่ได้ เหมือนที่ เคยเจอมาก่อน เขาต้องค่อยเป็นค่อยไปในความรู้สึกหรือในความสัมพันธ์ เขาไม่อยากเร่งรีบเพราะว่าการที่เขาได้เร่งรีบอะมันทำให้เขาเหนื่อยมาแล้ว พอตอนนี้มันมาเจอคุณคุณก็ไปเรื่อยๆของคุณคุณไม่ได้ที่อยากจะ ยุ่งวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณก็เป็นผู้ใหญ่ ที่น่าอบอุ่นมากๆเนี่ยเป็นควีนถือดาบเป็นคนที่ ถ้าเขารู้เลยว่าตัวเขาอะนะคะถ้าเขาอยู่กับคุณเขาจะต้องมีความบันเทิงและมีความสนุกสนานอย่างแน่นอน แล้วคุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะปกป้องเขาได้นะคะ เนี่ยเห็นปะ ร้อนเหมือนกันแหละแหมเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันแล้วก็ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตคล้ายๆกัน เช่นกันนะคะ เขาหลงรักคุณมากแล้วเขาก็กำลังมีใจให้กับคุณแต่เขาเพียงแค่เขาไม่ได้พูด การแสดงออกของเขาอาจจะน้อยเหมือนไม่ได้เหมือนคนทั่วไป <laughs> เพราะความที่มันเป็นโลกส่วนตัวหรือติดหรือเปล่าอินดี้ไง ความที่เป็นอินดี้แต่เขามีความรักมาเสิร์ฟหรือมามอบให้นะเนี่ย มีความรักมามอบให้นะขยายติดดาบยิ่งน้ำติดกระดาบเนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่ละเอียดมากนะ เขาจะใส่ใจคนที่เขาอยากใส่ใจ เขาจะให้กับคนที่เขาอยากให้ ถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งไหนเป็น safe zone ให้เขาเป็นความรู้สึกดีๆให้เขาเขาก็อยากที่จะมอบให้เขาไม่ได้ต้องการให้ใครเข้ามาในชีวิตเขามากนะเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการความวุ่นวายนะคะ เขาต้องการคนที่รักเขาจริงแล้วก็จริงใจกับเขา อยากหยิบยื่นถ้าเจอแล้วเขาก็จะหยิบยื่นให้ความรัก นะคะที่เขาหยิบ หยุดมอง เพราะว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนน่ารักและเป็นคนสดใสมี energy ที่มันเยอะ เป็นคนที่เข้าถึงในความรู้สึกได้ง่ายไม่ได้ยาก แน่นอนค่ะนะคะ ฉะนั้นหัวใจเขามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะคุณ คุณทำให้เขารู้สึกว่าอยากมีความรักเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของคุณทำให้เขาหลงใหลในความมีเสน่ห์ของคุณ รอยยิ้มใบหน้าเป็นคนตรง แล้วก็ ไม่มีเลสในอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าสบายใจ ในการที่จะคุยหรือดีลกับคุณ อยากจะมาหาจังเลยนะคะเนี่ยอยากจะมาหาอยากจะแบบ ร่วมใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยอยากจะมาคุย อย่างน้อยก็ได้เจอกันดีกว่าได้พูดได้คุยได้เจรจาได้สาน สัมพันธ์ในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ ในความรู้สึกหรือความกระชุ่มกระชวยหัวใจอ่ะมันเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วนะคะ <laughs> แบกรับปัญหาไว้เยอะคนนี้นะคะ ที่มีกำแพงหรือมีความเป็นอีโก้เนี่ยก็คือตัวเขาแบกรับปัญหาเยอะนะคะ ปัญหาในชีวิตเยอะ ดูแลคนในครอบครัวเยอะ ไม่ว่าจะ ใครก็ตามญาติพี่น้องเวลาเดือดร้อนเขาช่วยเหลือหมด ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณหรือเขาอยากที่จะมีคนรักดีๆเข้าหาเขาแล้ว เขาไม่ได้ต้องการใครที่ เข้ามาทำให้เขารู้สึกวุ่นวายใจ เขาต้องการคนที่จะรักเขาจริงๆ แล้ววันนี้เขาก็รู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเฮ้ยหัวใจเขานะมันสี่ห้องเขามันอยู่ที่คุณ มันหลงรักคุณอย่างไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ อยากที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ความรักครั้งเนี้ยมันเปิดเผยใจไปได้ หรือจะต้องมีวิธีการในการที่เข้าหาคุณ เพราะเขาทนความคิดถึงไม่ไหวคนคนนี้นะ ก็คือคนที่คุณดีลหรือคุยอยู่นี่แหละค่ะ นะคะ คนต่างแดนต่างชาติ แต่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะมองเห็นใจเขายากมาก เพราะเขารู้สึกว่าเขาอะ <laughs> ไม่ค่อยเปิดเผยใจให้คุณใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าเขาสังเกตคุณทุกอย่าง คำพูดคำจา วิธีการพูด mindset ความน่ารักสดใสของคุณ เขาสังเกตเขาถึงได้บอกว่ารายละเอียดแบบนี้ส่วนใหญ่คนจะไม่คิดถึงหรอกถ้าชอบก็ชอบเลยในยุคในสมัยนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่เขาเป็นคนเหมือนหัวโบราณนะคะ ถ้าเขาจะชอบใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นจะต้องเป็นคนใจดีจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เยอะ แล้วหัวใจของเขาว่ามันเหมือนแบบมันจะต้องใช่จริงๆอะ เขาไม่อยากที่จะมารักแบบแก้ไขรักแบบแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยเกินไป ถ้ามันเป็นในรูปแบบแบบนั้น เพราะว่าการที่รักแบบนั้นนะมันเหนื่อยแล้วมันก็ท้อมากที่ผ่านมา นะคะ เขาไม่ใช่เด็กแล้วว่าที่จะมาทำตัวแบบอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เขาไม่อยากที่จะมีปัญหาในทางด้านเรื่องความรักเพราะงานเขาก็เยอะอยู่แล้วนะคะ รักทีละคนเถอะจะได้ไม่ต้องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นความคิดแบบผู้ใหญ่ดีเนาะนิ่งๆได้พาเล่มงามนะคะ แล้วก็ได้เป็นการคัดคนขัดความรู้สึกของตัวเองด้วย นี่คือตัวเขานะคะ หลงรักคุณนะคะ แล้วก็ชอบที่คุณเป็นคนอบอุ่น แล้วก็เข้าถึงใจคนได้รู้สึกว่าดีเลยอะนะคะ ไม่ได้มีเลสในอะไรกับความรู้สึกหรือ question mark ในชีวิตคุณไม่ค่อยมีเยอะเหมือนคนอื่น เพราะคุณเป็นคนอารมณ์ดี หรือเป็นคนสองบุคลิกก็บางทีก็พูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบคนพูดตรงไม่มีพิษไม่ภัยค่ะ ดีกว่าคนที่มันเก็บเงียบความรู้สึกที่เขาเจอมา เขาจะเป็นคนที่น่ากลัวมากกว่าคนแบบนั้นนะคะ พลังงานนี้นะคะ เขาหลงรักคุณนะเขามีใจให้คุณนะคะ เป็นข้อความหรือเป็นเหมือนความรู้สึกที่หรือสิ่งที่เขาอยู่ในใจเขาอะเขาไม่ค่อยได้พูดให้คุณฟัง หรือคุณคุยกับเขาทุกวันเนี่ย คุณยังไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไง แต่จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณนะ เขาต้องการ เขาอยากพบอยากเจอ อยากคุยอยากดีลและเจรจา อยากใช้ความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่มีอยู่ตรงเนี้ยให้มันเกิดขึ้น แล้วเขารู้ตัวเองนะเหมือนเขาตื่นรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มีความสุขบ๊ายบายค่ะ happy นะคะ ยิ้มก่อน ยิ้มรับพลังงานดีๆและพลังงานบวกค่ะ บ๊ายบายค่ะ